สวัสดีครับพบอีกแล้วนะครับกับแกะกล่องแคมป์ครับวันนี้ เราจะมาพบกับนี่เลยครับผม สินค้าจาก Camp33 อีกแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราแกะกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น โอ้ไม่มีถุงมาให้ <laughs> เป็นกล่องแล้วก็เป็นสินค้ามาเลยนะครับไม่มีไม่มีถุงมาให้นะครับ ด้านในก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นเดี๋ยวผมแกะขออนุญาตแกะ ห่อพลาสติกมาแบบบางๆครับ <laughs> นี่นะครับ โยนไปก่อนนะครับ แล้วก็มีกระดาษ อันหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้นะครับจะเป็น Camp สามสิบสามนะครับ ทรง hexagon side table ครับผม เป็นโต๊ะวางเล็กๆข้างๆนะครับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลนะครับผมตัวนี้รวมกันสองอันนี้ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ที่ห้ากิโลนะครับที่เขาเขียนไว้นะครับ วัสดุนะครับทำมาจากไม้แอดนะครับผม ไม้แอดผมก็เพิ่งรู้จักเหมือนกันนะผมเห็นว่าไม้แอดนี่เขาใช้ทำพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับ พวก ไม้คิวสนุกเกอร์กีตาร์อะไรเงี้ยครับผมใช้ไม้แอดทำนะครับลักษณะก็จะ เป็นรองไม้โอ๊กหน่อยเป็นรองไม้โอ๊กหน่อยเป็นไม้เนื้อแข็งเหมือนกันครับแต่เป็นรองไม้โอ๊กนะครับอ่าเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับผมไม่รู้ผมใส่ถูกหรือเปล่านะครับ โอเคเนี่ยนะครับ อ่าลักษณะก็ เดี๋ยวเราดูใกล้ๆกันนะครับ อันนี้น่าจะเขาน่าจะย้อมย้อมสีนะครับผม มีน็อตสีดำนะครับ ล็อกอยู่นะครับเพื่อให้ขาสามขานี้ติดกันนะครับ มีโลโก้อยู่นะครับ อ่ามีตาไม้เล็กน้อยนะครับผม ตาไม้เล็กน้อยครับ ก็ สวยงามดีนะครับ เดี๋ยวผมวัดความสูงให้เพื่อนๆก่อนนะครับ ความสูงของโต๊ะนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะ อยู่ที่สามสิบ เกือบสามสิบเจ็ดเซนนะครับความสูงนะครับ ความกว้างของไม้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดห้า เซนนะครับผม เท่ากันเลยนะครับทั้งสองด้านครับผม เผื่อเพื่อนๆไปแคมป์นะครับสนใจอยากจะใช้วางตะเกียงวางแก้วน้ำอย่างเงี้ยครับผม ใช้ได้เลยครับ ลองดูนะครับผมใน Shopee มีขายครับขอบคุณมากครับ